กฤษนะทัวร์ยกล้อวันนี้มาสัมผัสบรรยากาศปากอ่าวริมแม่น้ำท่าจีนที่มหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับและที่ผมมาสมุทรสาครนะครับวันนี้ก็เพราะว่าสมุทรสาครเนี่ยได้รับการคัดเลือกให้เป็น1ใน 10 จังหวัดต้นแบบของการขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลแล้วก็ยังเป็น1ใน 20 จังหวัดนำร่องธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลอีกด้วยครับวันนี้มาชมกันครับ ด่านแรกครับบริเวณท่าเรือมหาชัยมีทางลาดครับแต่อันนี้เขาเรียกว่าทางลาดชันนะอันนี้ตามมาตรฐานทางลาดต้อง1ต่อ 12คือถ้าสูง 1 เมตรก็ต้องลาดยาว 12 เมตรถ้าสูง 50 เซนก็ต้องลาดยาว 6 เมตรเป็นอย่างน้อยอันนี้ต้องทดสอบพลังโอ้ยจ้า นี่ครับเราก็ต้องตีตั๋วครับโดยสารเรือข้ามจากมหาชัยไปท่าฉลอมเท่าไหร่ครับป้าครับ โอ้โห3 บาทเองนะฮะไม่ใช่3 ดอลลาร์นะครับ และในที่สุดครับเราก็ผ่านด่านแรกมาได้อย่างน่าลุ้นระทึกเล็กน้อยเพราะว่าโครงสร้างโดยรวมเนี่ยเขาก็มีอารยสถาปัตย์อยู่บ้างแล้วเพียงแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยยังไม่ได้ก็ต้องหาทางปรับปรุงแก้ไขกับทางท้องถิ่นนะทั้งภาครัฐภาคเอกชนวันนี้ก็จะมาช่วยกันนะครับผู้โดยสารทุกกลุ่มวัยและสภาพร่างกายเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้สะดวกปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ โอ้โห กฤษนะทัวร์ยกล้อ
พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอมแต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก
ท่าฉลอมถือเป็นจุดกำเนิดของเมืองสมุทรสาครนะครับเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานตั้งแต่เมื่อชาวจีนจากพ้นทะเลได้เข้ามาค้าขายและอพยพมาอยู่ที่บ้านท่าจีนก่อนจะพัฒนาเป็นเมืองสำคัญจนกลายเป็นเมืองสุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทยท่าฉลอมในปัจจุบันยังเต็มไปด้วยบ้านเรือนเก่าแก่และชุมชนดั้งเดิมที่มีมนต์เสน่ห์และสีสันร้อยเรียงเรื่องราวที่น่าสนใจของท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาครครับ
ตอนนี้เราข้ามมาอยู่ฝั่งท่าฉลอมแล้วนะคะ ดินแดนแห่งนี้นะคะ เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมท้องถิ่นนะคะ ที่อยากจะนำเสนอแล้วก็พาท่านเที่ยวชมตามมากับคุณกฤษนะทัวร์ยกล้อได้เลยค่ะ
ที่ท่าฉลอมนี่ก็เป็นชุมชนจีนเก่าแก่นะครับอายุหลายร้อยปีนะครับแล้วก็เป็นชุมชนประมงที่สำคัญในอดีตของจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับนอกจากนั้นก็เป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็หลายๆคนในประเทศไทยรู้จักท่าฉลอมผ่านบทเพลงท่าฉลอมนะครับที่คุณชรินทร์นันทนาครเป็นคนร้องนะครับนอกจากนั้นยังมีรถไฟนะครับไปที่ตลาดล่มหุบนะครับที่แม่กลองด้วยครับก็เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวนะครับเชิญทุกท่านมานะครับมาลองชมดู
มาแล้วดูว่าตรงที่เราอยู่นี่ก็ยังมีสำล้อถีบรับจ้างนะ
ครับ
อันนี้มันโหมเก่ามากเลยนะอันนี้เอามาโชว์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือว่ามาให้บริการจริงๆครับ
ครับ อ๋อปกติเขาให้บริการจริงๆครับ
เป็นอาชีพอยู่แล้วนะคะเป็น
อ๋
ครับเป็นอาชีพครับ
อาชีพของการ
อ
มีประมาณ
สามล้อที่นี่ที่ยังอนุรักษ์ไว้อะค่ะ
20 คันนะครับแต่ว่าคนถีบเนี่ยอายุเฉลี่ย60นะครับ
อ๋อ อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเมื่อท่านได้มาท่าฉลอมสมุทรสาคร นั่นก็คือที่นี่วัดแหลมสุวรรณารามใช่ไหมครับทุกท่านครับ
ใช่ครับอันนี้วัดแหลมสุวรรณารามนี่ตั้งอยู่ที่หัวบ้านนะครับของท่าฉลอมนะครับเดิมชื่อว่าวัดหัวบ้านนะครับจุดสำคัญของวัดแหลมจะมี2จุดที่ไฮไลท์นะครับก็อันแรกคือข้างหลังเรานะครับก็คือเป็นพระอุโบสถไม้โบราณนะครับซึ่งเป็นการสร้างโดยใช้ศิลปะไทยจีนนะครับถ้าเราสังเกตดูยอดฟ้านะครับข้างบนนะครับจะเป็นหัวมังกรเห็นไหมครับแล้วก็พอลงมาท้ายสุดเนี่ยตรงหางหงส์จะมีพญานาคอยู่ด้วย
โอ้ โอ้ผสมผสานไทยจีนเลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
ก็คงจะอายุไม่ต่ำกว่า100 ปีนะมั้งครับเนี่ยฮะ
ครับอายุ100 กว่าปีครับวัด
ยังมีพระพุทธรูปนะคะรอบอีกนะคะประมาณ18
18ครับอันนี้เรียกว่าเป็น18อรหันต์นะครับเป็นพระพุทธรูปรอ้
อ๋อ โอ
บโบสถ์นะครับ
รอบๆโบสถ์นี่นะครับเนี่ยฮะองค์ทองทองเนี่ยนะครับ
ครับ แล้วก็ข้างในโบสถ์ที่พลาดไม่ได้นะครับจะเป็นกระเบื้องปูพื้นนะครับเป็นเบื้องลายครามซึ่งเป็นกระเบื้องเนี่ยตอนสร้างโบสถ์เนี่ยนำมาจากประเทศจีนนะครับมูลค่าของกระเบื้องเนี่ยแพงกว่าวัสดุทั้งหมดเลยที่สร้างโบสถ์อันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นกระเบื้องที่มีมูลค่าสูงแล้วก็มีคุณค่าครับ ถ้าเรามาเที่ยวท่าฉลอมนะครับแนะนำให้มาตามถนนถวายนะครับเพราะบริเวณถนนถวายเนี่ยจะมี street art อยู่หลายจุดนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจและยังมีจุดอื่นๆที่แนะนำอีกหลายจุดนะครับ
นี่ เราก็นั่งสำล้อถีบกระดอกกระแดกกันมาแล้วก็ได้เห็นสัมผัสมนต์เสน่ห์ของวิถีท่องเที่ยวที่บ้านท่าฉลอมนี่ยอดเยี่ยมมากๆเลย
เยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาเที่ยวสมุทรสาครแล้วแวะมาเช็คอินที่นี่นะคะบ้านท่าฉลอมสมุทรสาครอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวนะคะประมาณ45นาทีก็จะเดินทางมาถึงที่นี่ที่นี่จะมีเขาเรียกว่าเป็นการท่องเที่ยววิถีชุมชนที่ยังคงอัตลักษณ์ถิ่นเชียร์ให้มาชิมนะคะผัดไทยเจ๊แดงนะคะซึ่งเรียกว่าเป็นต้นตำรับและอร่อยมากที่นี่นะคะแล้วก็ตามด้วยนะคะเกี๊ยวป่าท่าฉลอมนะคะใกล้นิดเดียวนะคะที่นี่ต้องมานะคะสมุทรสาครค่ะ
ขอเชิญมาเที่ยวบ้านท่าฉลอมสมุทรสาครเย้